สำหรับวันแรกของการเดินทางของพวกเรานะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพื่อขึ้นเครื่องไปลงหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็มาถึงกันที่สนามบินหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งในทริปนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเช่ารถกันที่หน้าสนามบินเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะนี่ คือรถของเรานะคะ
โดยค่าเช่ารถนิสสันมาร์ชค่ะ วันละ 600 บาทเท่านั้นนะคะ
เรื่องเช่ารถ
อ่า
ก็ ตกวันละ 600 บาทนะครับ
อ่า
เราเช่า 7 วันก็ 4,200 แต่ว่าพี่เขาลดให้ 200 เป็น 4,000
ค่ะก็หลังจาก เช่ารถนะคะ ที่สนามบินแล้วเดี๋ยวถัดไปค่ะ เราก็จะ ไปหาข้าวเย็นทานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักของเย็นนี้ค่ะ
ครับ แล้วก็สำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะออกเดินทางไปยังจังหวัด
ปัตตานีค่ะ
ใช่
ก็
เราจะเดินทางไปเส้นทางไหน แล้วก็สภาพเส้นทางจะสวยแค่ไหน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ เราเจอกันกับทริป 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ กับ Leggo
ไปค่ะ
ก่อนกลับเข้าที่พักค่ะ เราก็ขอพาเพื่อนๆนะคะ มากินไก่ทอดหาดใหญ่เจ้าดังของคนที่นี่กันนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็ชื่อว่าร้านไก่ทอดวานิต้าค่ะอยู่ที่ตลาดฉือชางนะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากตลาดกิมหยงเลยค่ะ ระยะทางเพียง 400 เมตร และใช้เวลาเดินทางแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ดูคนซะก่อนนะครับ
และนี่ก็เป็นไก่ทอดนะคะ ที่เราจะทานเป็นมื้อเย็นวันนี้ค่ะ เป็นไงคะ น่ากินมากๆเลย เช้าวันแรกที่หาดใหญ่นะคะ วันนี้ค่ะ เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะคะ เพื่อแวะไปเที่ยวกันที่ย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ โดยเส้นทางที่เราจะไปนั้นนะคะ ต้องผ่านสะพานติณสูลานนท์พอดีนะคะ เราเลยมีโอกาสเก็บภาพสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขับรถเลียบทะเลสาบสงขลาไปเรื่อยๆค่ะ โดยใช้เส้นทางถนนติณสูลานนท์นะคะ และขับต่อมาอีกไม่ไกลค่ะ เราก็จะมาถึงกันที่ย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะก็เต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนเก่าๆนะคะ ที่ผสมผสานระหว่างอาคารสไตล์จีน และชิโนยูโรเปียนค่ะ รวมไปถึงมีคาเฟ่ร้านกาแฟเล็กๆน่ารักนะคะ ซุกซ่อนอยู่เต็มสองข้างทางเลยค่ะ
เราไหนๆก็มาถึงย่านเมืองเก่าแล้วนะคะ ก็นอกจากถ่ายภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาแวะหาร้านกาแฟเย็นๆทานกันนะคะ เดี๋ยวลองไปดูร้านนี้เลยค่ะ นี่ร้านนี้
บรรยากาศภายในร้านกาแฟนะคะ ตกแต่งได้เก๋มากๆเลยนะคะ หลังจากแวะจิบชานะคะ เพื่อคลายร้อนบริเวณย่านเมืองเก่าแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อค่ะ เราก็ได้พบกับคุณโจแอลนะคะ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะคะ ก็ไม่พลาดเลยค่ะ ที่จะไปขอถ่ายรูปสักนิดนะคะ
นี่เพิ่งมาจากหาดใหญ่ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปปัตตานีต่อค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อคะ
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ แล้วก็ไปหาดใหญ่
อืมดีมากดีมาก
ดีใจที่ได้รู้จักกัน
เที่ยวให้สนุกนะครับ
เที่ยวให้สนุก Have a nice trip นะคะ
ครับ
หลังจากที่เรานะคะได้ล่ำลากับคุณโจแอลแล้วนะคะ ก็ได้เวลามุ่งหน้าเดินทางกันต่อค่ะ จากตัวเมืองเก่าสงขลานะคะ ไปยังตัวจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ไม่ไกลกันมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ100กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ ขับมาสักพักก็เริ่มหิวนะคะ เราเลยเห็นสองข้างทางนะคะ ระหว่างทางไปปัตตานี มีร้านโรตีสายไหมขายเต็มไปหมดเลยนะคะ เราเลยไม่พลาดค่ะที่จะแวะซื้อมาไว้ทานบนรถกันนะคะ สองข้างทางก่อนจะถึงปัตตานี เราได้เจอมัสยิดสวยๆมากมายเลยค่ะ
นะครับ พอเริ่มเข้า ชายแดนจังหวัดปัตตานีนะครับ เราจะเริ่มเจอพวกด่านตรวจแล้ว
อืม
นี่นะลองดูฝั่งทางนู้นนะเริ่มมีด่านตรวจเห็นไหมด่านใหญ่เลยเนี่ย
อืม
เริ่มเข้า3จังหวัดชายแดนแล้ว เห็นไหมด่านทหารเนี่ยเต็มไปหมด ขาเข้าไม่ค่อยตรวจนะแต่ขาออกอะตรวจเยอะ
ช่วงที่จะเข้าเขตจังหวัดปัตตานีนะคะ เราจะเจอด่านตรวจค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงแยกดอนยางนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ ไปทางอำเภอหนองจิกนะคะ เพื่อเข้าตัวจังหวัดปัตตานีค่ะ ขับมาไม่นานนะคะ เราก็จะมาเจอกับซุ้มโค้งหลังใหญ่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นด่านตรวจนะคะ ที่บอกเราได้ค่ะว่าเรามาถึงที่จังหวัดปัตตานีกันแล้วนะคะ และบรรยากาศของปัตตานีในวันนี้นะคะ ก็ดูคึกคักนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขับรถนะคะเข้ามาถึงตัวจังหวัดปัตตานีแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็ขับเข้ามาตรงบริเวณหาดรูสมิแลนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็มีสกายวอล์กของเมืองปัตตานีด้วยค่ะ
ที่สวนแห่งนี้ในยามเย็นนะคะ เราก็จะพบกับชาวปัตตานีค่ะ นิยมออกกำลังกายนะคะ โดยการวิ่งนะคะ บรรยากาศค่อนข้างคึกคักมากๆเลยทีเดียวค่ะ และก่อนที่เราจะไปถึงหาดรูสมิแลนะคะ เราก็ได้ขับผ่านปากแม่น้ำปัตตานีนะคะ ซึ่งบริเวณจุดนี้ค่ะ ถือเป็นท่าเรือประมงหลักของจังหวัดปัตตานีเลยนะคะ บรรยากาศก็ดูสงบและสวยงามมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขับรถกันต่อค่ะ เพื่อไปยังหาดรูสมิแลนะคะ เพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกสวยๆ ปิดทริปวันนี้ของพวกเราค่ะ นอกจากที่จุดนี้นะคะ จะเป็นจุดพักผ่อนของคนที่นี่แล้วค่ะ ยังเป็นจุดถ่ายรูปที่ระลึกอีกแห่งของปัตตานีด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะมีเรือกอและจำลองสวยๆตั้งอยู่ที่หน้าหาดเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะของพวกเรานะคะ ก็ขอลาทุกๆคนนะคะ ไปด้วยบรรยากาศสวยๆของหาดรูสมิแลนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้ากับการเดินทางจากปัตตานีสู่จังหวัดนราธิวาสของพวกเราค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ